สวัสดีค่ะ สมัครงานตำแหน่งเซลล์ค่ะ
เข้ามาได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ นี่เอกสารค่ะ หนูอายุ ยี่สิบห้า ปี มีประสบการณ์เป็นเซลล์มา สามสิบ ปีค่ะ
โอ้สามสิบปีเลยเหรอคะโอ้โอเคค่ะเออจริงๆก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะน้องแบมแต่ว่าที่ Sunday Clinic ของหมอเนี่ย ไม่มีเซลล์ค่ะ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 ไม่มีเซลล์ไม่มีเซลล์ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะคะหมออยากจะอธิบายว่าทำไมเราถึงไม่มีเซลล์เพราะว่าที่ Sunday Clinic ของเราอ่ะมุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดให้กับคนไข้ไม่อยากให้คนไข้เข้ามาเจอการแรกเซลล์การพยายามขายการยัดเยียดสิ่งที่มันไม่จำเป็นดังนั้นเนี่ยทุกเคสของคนไข้หมอจะเป็นคน consult เองหมดแล้วก็จะเป็นคนตัดสินใจร่วมกับคนไข้เพื่อประเมินวางแผนการรักษาให้ผลลัพธ์เนี่ยมันสวยแบบยั่งยืนแล้วก็สำคัญสุดๆเลยข้อนี้คือคนไข้สบายใจเพราะว่าคุม budget ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยการเข้ามาทำหน้าเข้ามารักษาเข้ามาพูดคุยกับหมอที่ Sunday Clinic เนี่ยจะให้ความสุขแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่สวยกับคนไข้ทุกคนแน่นอนค่ะ
งั้นหนูไม่สมัครเป็นเซลล์แล้วค่ะ หนูขอสมัครเป็นคนไข้อยากทำหน้ากับคุณหมอค่ะ
ได้เลยค่ะ
ซันเดย์คลินิก คลินิกสีแดงที่ไม่มีเซลล์